ทางร้านจะนำใบชิงโชคมาให้ลูกค้าเขียนชื่อ นามสกุล เบอร์โทร สาขาที่ติดตั้งลงในใบ และให้สแกน QR Code แจ้งรายละเอียด เพื่อจะส่งข้อมูลเข้าระบบ TT Auto Xenon ผู้โชคดีสามารถรับรางวัลที่สาขาที่ติดตั้งได้เลย สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเราได้ผู้โชคดีนะครับ จับรางวัล iPhone นะครับเป็นเครื่องที่ 9 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาบางนานะครับ อยู่กับพี่โอนะครับ เป็นผู้โชคดีของเรานะครับ อยากจะสอบถามนะครับว่าก่อนการติดตั้งนี่ลูกค้าขับรถรุ่นอะไรมาครับ
ก็ BMW E60 ครับ
ครับผมไฟเดิมเป็นไงบ้างพี่
ก็เป็นไฟติดรถมาเหลืองๆแล้วก็พอใช้นานๆแล้วมันก็จะแบบ ผมอยู่ในที่มืด
ครับ
มันไม่ค่อยสว่าง ครับผม
ขับตอนกลางคืนเป็นไงบ้างพี่
มันมองไม่ชัดครับ
มองไม่ชัดแล้วยิ่งเจอฝนตกนี่เป็นไงบ้างพี่
ครับผม ก็ไปไม่ถูกเลย <laughs> ไปไม่ถูกเลย
<laughs> ไปไม่ถูกเลยนะครับแล้วได้มาติดตั้งเป็นชุดไหนไปครับพี่
ครับผม เป็นชุดของ Leo ครับผมครับผม
รุ่น Leo แบรนด์ออซูมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับพี่ป๊อปด้วยนะครับ เป็นผู้บริหารสาขาบางนานะครับ อยากจะสอบถามว่าสาขาบางนาถ้ามานี่บอกทางหน่อยครับ
ครับผมถ้าเข้าจากเส้นบางนาตราดนะครับ มุ่งตรงเข้ามาเลยนะครับ จนถึงมอรามนะครับ มอรามจะอยู่ทางขวามือ เลยมอรามมาประมาณ 50 เมตรครับร้านจะอยู่ขวามือนะครับ ด้านหน้าซอยจะมีร้านกาแฟเมซอนอยู่นะครับเลี้ยวเข้าซอยเมซอนมาได้เลยครับผมถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามที่เบอร์โทร 0932356363 นะครับ
ครับผมร้านเปิดทุกวันไหมพี่
ร้านเปิดทุกวันครับ 10โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะครับ
ใครอยู่แถวละแวกบางนานะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ร้าน TT Auto Xenon สาขาบางนาได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ป๊อปนะครับ เป็นคนรับมอบให้กับลูกค้าเองเลยนะครับ นี่ ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับ เรายังมีเหลืออีกหนึ่งเครื่องนะครับผมเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ รีบหน่อยนะครับ ติดตั้งชุด 7,900 บาทขึ้นไป เราก็ได้มีสิทธิ์ลุ้น iPhone แบบนี้นะครับ อยากรู้ว่ารอบหน้าจะเป็นใครสาขาไหนนะครับ ก็มาติดตามที่ TT Auto Xenon ได้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ